อ่าละครับสวัสดีครับวันนี้มาดูครัวของคุณเป็ดนะครับจะทำวันนี้เมนูจากน้ำปลาร้าเชิญยิ้มว่าเราจะปรุงแต่งอะไรบ้าง
วันนี้จะทำอะไร
เอาวันนี้พี่จะกินอะไรผมจะทำให้
ไม่ใช่ที่
จะจะกิน
อ้าว
ตั้งใจจะมาทำสิครับคุณเป็ด
นี่ไก่บ้านคุณสุเทพ
ไก่บ้าน
อุ้ย
อุ้ย
จะไก่บ้าน
บ้านใคร
บ้านมึงพ่อมึงมั้ง
อุ้ยตายแล้วอย่าเอาไปใกล้เขาเดี๋ยวเขาลากกินในน้ำค่ะ
เออแสดงว่าตายแล้ว
ไม่ได้นะไก่นี่คือไก่บ้านนะ
โอ้
ครับ
ผมจะทำนี่
เนื้อจะเหนียว
จะเหนียวไหม
นี่นี่ขมิ้นไม่เหนียวสิทำไก่บ้านต้มขมิ้นเคยกินไหมไก่
ไก่
ไก่
บ้านต้มขมิ้น
บ้านต้มขมิ้น
ไก่บ้านต้มขมิ้น
ใช่
เออ
เออไม่เคย
อ้าวก็เดี๋ยวต้องได้กินกันนี่นี่ผมตั้งน้ำแล้วตั้งตั้งน้ำให้ให้มันรอเดือด
อ่า
ต้องรอเดี๋ยว
ยังอยู่นะ
แล้วก็สิ่งที่จะใส่คือ
อะไรฮะ
ตะไคร้
ตะไคร้
อ่า
หอม
เอ้ย
หอมแดง
ขมิ้น
ค่ะ
โอ้
แล้วก็เดี๋ยวปรุงรสนี่นี่นี่ต้มขมิ้นตัวหลักมันก็คือต้องต้มด้วยขมิ้นอ่า
ถ้าไม่มีถ้าไม่มีตัวนี้ก็ไม่ใช่
มันไม่ใช่ไก่บ้านต้มขมิ้นไง
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเปิดหม้อให้ค่ะ
เอาเปิดนะเปิดหม้อก่อนโอ้ยตายแล้วใส่ใส่กระเทียมมาก่อนดีกว่า
อุ้ยตายแล้ว
ใส่หอมแดง
เอ้ยหอมแดงหอมแดงโทษที
หอมแดง
หอมแดงแล้วก็ตามด้วยนี่เลยสมุนไพร
หอมแดงลงก่อน ตามด้วยนี่
ไ
นะคะ
นั่นละนี่เราต้องใส่
ร
ตะไคร้
ตะไคร้ตะแคว
เออแล้วก็ใส่ตะ
อืม
ตะไคร้
แมว
คำคำขมิ้น
ตะแหมตะไคร้เรียกตะแควนี่ถ้าอ้อยไม่เรียกแอลเหรอ
ใส่ ครับพี่ตีนี่ใส่ขมิ้นไง
อันนี้ขมิ้นโอ้นี่สดๆเลยนะครับ
ครับผม
อุ้ยหอมอ่ะ
เฮ้ย เคยกินแต่ไก่บ้านต้มใบมะขามหรืออะไรแบบนั้น
ใช่ ใช่ เดี๋ยวมันบอกนี่เนี่ยผมผมเปลี่ยนเป็นต้มขมิ้น
คุณจะรังสรรค์เมนูนี้ขึ้นมาเป็นเอกลักษณ์ของน้ำปลาร้าเชิญยิ้ม
อ๋อก็เนี่ยแต่ว่านี่ไม่ได้ใส่น้ำปลาร้านะเพราะว่าผมจะต้มไก่บ้านแต่ว่าไม่
โอ้
เออใส่ขมิ้น
ไม่ไม่ไม่ใส่ขมิ้นพอใส่ขมิ้นตรงนี้อยากให้กินรสชาติแบบแบบตังใต้จริงๆ
อ๋อ
ตายจริงเลย
เออ
โอ้ใช่ที่เป็นเมนูใต้
เมนูใต้เลยไก่บ้านต้มขมิ้นนี่ต้องไก่บ้านนะอย่าไก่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 เมือง
ไก่หลงได้ไหม
ไก่หลงไม่ได้
มันไม่ได้ไก่ดงไม่ได้ไก่
โอ้
ไก่ไก่
ดงมันใช่
ไก่หลงเป็นโรคเลย
ไม่ได้ที่ไม่เป็น
ไก่สามอย่างได้ไหม
ไก่สามอย่างก็มีกระเทียมหอมถุย
โอ้ย
โอ้ ยครับไก่จ๋าได้ไหม
ไก่จ้า
ได้ไหม
โอ้ไม่
นะ
คุณนี่เล่นตลกเรื่อยเลยเดี๋ยวเรากระเดา
นี่
ไก่ไก่จ้อได้ไหมไก่จ้อ
ไก่จอ ไก่จอได้ไก่จอได้แล้วแต่มึงจะทำแต่มึงจะทำอะไรก็ได้ตามใจมึงที่มึงอยากอยากทำ
อย่างนี้
ว่าแล้วไงเนี่ยโมโหแล้ว
ถ้าอย่างนี้แสดง
เดี๋ยวผมจะปรุงรสนี่ผมจะปรุงรสด้วยน้ำปลาอ่ะ
อืม
นี่ผมใช้น้ำปลาแล้วก็ผมใช้ซีอิ๊วขาว
ค่ะ
อ่า
แล้วก็ผมใช้ผง นี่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 เขาเรียกว่าผงผงผง
อันนี้คืออะไร
ผงขาว
ไม่ไม่ไม่ใช่ผงขาวสิ
ผงไอ้นี่
อืม
ไอไอคล้ายๆคานอหรือคล้ายๆพวกนี้นะ
ผงชูรสไม่ใช่ผงรส
โอ้
ผงผงปรุงรสอร่อย
แต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่
ผงปรุงรส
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 อ่า
ไม่ใช่ผงชูรส
ไม่ใช่ผงชูรสผงปรุงรส
ผงปรุงรส
เดือดแล้วผมใส่ผงปรุงรสไปหน่อยนะปกติต้องใส่ด้วยกันน้ำก้อนทั้งสองก้อนแต่ผมใส่ผงปรุงรส
อ่า อันนี้เราก็ประมาณนี้
ผมใส่ตามผมอยากจะใส่อ่ะ
นี่นี่นี่
เออแล้วแต่
อ้าวแล้วมันจะอร่อยไหมล่ะคุณทำ
ก็เรื่องของกูไงอร่อยไม่อร่อยมันก็ต้องบอกว่าอร่อย
อ้าว
ใช่ไหม
เอาเอาที่
ไม่
เอาที่สบายใจเอาผมใส่เกลือลงไป
สบายใจ
อันนี้เขาอยู่ที่ว่ารสมือ
อีกหน่อยนึงเดี๋ยว ใช่
รสมือน้ำหนักมือรู้นี่ใส่เกลือ
ใช่ใช่ ผมใส่เกลือลงไปหน่อยอ่านิดนึง
เนี่ย
ดูสิทะเลาะจนเดินหนีกันไปแล้วน่ะ
ไปไหนอะ
ไม่จะจะออกมาดูไง
ใช่ แล้วก็ให้ดูนี่ก็ใส่นี่ไปหน่อยพอน้ำเริ่มน้ำเริ่มเดือดแล้วเนี่ยผมใส่ซีอิ๊วขาวลงไป
ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาว คือพูดง่ายๆว่าคือปรุงอย่างเงี้ยไม่ต้องมาตักไม่ต้องมาตวงไม่ต้องมาชั่งว่ามันกี่กรัมกี่กรัม
ใช่ ไม่ต้องอะไรเลย ใช่ใช่ถูกต้อง
ซีอิ๊วขาวทำไมสีดำอ่ะ
ก็ใส่ตามผมเองผมรู้สึก ความรู้สึก
ความรู้สึก
จะได้กิน
ผมใส่ตามความรู้สึก
สีขาวทำไมสีดำนี่เราก็ต่อไม่ได้ดิ
แล้วก็ เติม เติมน้ำตาลลงไปหน่อย
เออเพื่อความรู้สึก
ใช่
ทำเหมือนง่ายไปหมด
น้ำตาลทำไมสีขาวแล้วครับคุณสุเทพ
เออ
เออฮะน้ำตาลทำไมสีขาวแล้วคะ
ทำไมไม่เป็นสีน้ำตาล
เออทำไมไม่สีน้ำตาลน้ำตาล
เออเห็นไหม
แล้วทำไมต้องน้ำตาลปี๊บอ่าเพราะมันต้องอยู่ในปี๊บ
อ่า
แล้วจะมาทำให้
เออ
มันอยู่ที่อื่นไม่ได้
ทะเลาะกันทำไมเนี่ย
ไม่ได้ทะเลาะอันนี้สนุกสนานเฮฮา
อ๋อ
เสร็จยัง
ขมิ้นหอมแดงตะไคร้
ใช่
เริ่มเหลืองแล้ว
แล้วก็ปรุงรสแค่นั้นเอง
แล้วก็ปรุงรสแล้วก็ใส่น้ำปลาใส่เครื่องทั้งหมด
คือทีนี้คือขั้นตอนสุดท้ายก็รอแค่ไก่บ้านลงไป
ใช่ไหม ใช่
เฮ้ยพอรังสรรค์ขึ้นมาได้ขนาดนี้แล้วไป
แค่นั้น
โอ้ยเดี๋ยวผมไม่ดูจะทำ
ดูนะ
ที่
เราก็ต้องชิมดูก่อน
มาฮะ
ถอดแมสก่อนค่ะ
โอ้แหมก่อนเดี๋ยวมันก็ซึมไปเลยแม่
โถ
ตลก
เนี่ยมัน
คุณมันจะไปชิมยังไงครับคุณต้องต้องต้องถอดโม้ก่อน
มันมันขอโทษทีผม ผมตอดแมสผมลืมขอโทษขอโทษขอโทษผมขอชิมก่อนนะ
แมส แล้วอย่างนี้ต้องใส่พริกขี้หนูขี้อะไรไหมครับพี่ โอ้โหเป็นไง โอ้อยู่เลยทีเดียวอยู่เลย
อร่อย
ผมขออีกนิดนึง
อ่าไหนว่าอยู่
แล้วลองดูนะ
ใส่
ตี
fish water
ตีลองลองอ่า
คือ
น้ำปลา
น้ำปลา fish water
วอเตอร์
อุ้ยหอมมาก
อ่ะ
กินตอนที่สุกแล้ว
เพราะว่าฝีมือพี่เป็ดไม่ต้องห่วง
เขาทำอะไรเขาอร่อยทุกเมนูนะ
ใช่
เฉพาะน้ำซุปนะ
อร่อยมากค่ะ
อ่าเฉพาะน้ำซุปนะ
โอ้โห
อ่าผมใส่
อร่อยเลยอ่ะ
ผมใส่ไก่ก่อน
ถ้า ถ้าชิมไปแล้วว่าน้ำซุปอร่อยเอาแค่น้ำซุปไก่ไก่ไม่
ได้
การันตีการันตีความอร่อย
เอาใช่ไหม
นี่การันตีความอร่อยให้
ถ้าบอกว่าเป็นไก่ส่วนตัวได้ไหม
นี่ นี่เป็นไก่ต้มขมิ้น
ไก่ส่วนตัว
จูจูไก่มีไหมจูไก่
ก็ไม่มีหัวมีแต่ส่วนตัว
แค่นี้เองนี่คือไก่บ้านต้มขมิ้น
ง่ายมากเลยอ่ะ
แบบทางใต้สบายสบายเดี๋ยวขอโทษนะ
แล้วก็ว่าเดือดเลยให้มันปุ๊บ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 นะ
ขอโทษนะผมผมต้องตักพวกฟองก่อนอ่
ตัก
เอาทำไมต้องเอาฟองออกอ่ะอา
า เอาฟองออกสิมันมันเป็นมันกับมัน
เอาซ้อมอย่างเนี่ย
เอาทำไมเวลาไปอ่างให้มันมีฟองเยอะๆ
ไง โอ้ย
ไอ้นั่นมันฟองสบู่ฟองอะไรอย่างนั้นได้
คนละฟองก่อน
ไอ้งั้นได้ถูลื่นๆอืม
ใช่
บอกว่าเปิดมาดูคลิปอะมาดูย้อนหลังหลายๆเมนูแล้วทำตามอะ
ครับ
อืม
เป็นสูตรที่แบบ
เยอะมากแล้วมันจริงๆมันก็ไม่ได้เยอะมากอ่ะโอ้ก็ใส่ขมิ้นแต่ต้มขมิ้นก็ใส่ขมิ้นถ้าใส่ขิงก็ไม่ใช่ไก่ต้มต้มขมิ้นมันเป็น
เออ ค่ะ
อืม
ไก่ต้มขิงไปใช่ไหม
อืม
ง่ายง่ายง่ายๆไม่ยากเลยมันมีไม่กี่อย่างเลยนะครับพี่อย่างเนี้ย
ง่าย
มีไก่มีข่าตะไคร้
นะ แค่นั้นเองแล้วใส่เครื่องปรุงรสแล้วก็เติมทีนี้เติมเราอยากกินแบบไหนเราก็เติมปรุงเครื่องปรุงรสเข้าไปแค่นั้นเอง
หอมแดงเครื่องปรุงรส
อืม
นะ
นี่
นี่ไก่เริ่มสุกไปนะ
ก็คือใช้เวลาไม่เท่าไหร่เองไม่ได้ไม่ใช้เวลาไม่นานพอน้ำเดือดๆเนี่ย
เลยอ่ะ
เนี่ยถือว่ามันใช้ได้
ซื้อไก่บ้านมาตัวนึงทำได้เนี่ย
พี่มันอยู่ที่ว่าถ้าเกิดเราต้มนานแล้วมันมีผลก่อนเนื้อไก่ไหมพี่
ไม่ไม่ไม่ก็ก็ไก่มันจะนิ่มลงไงมันจะไม่แข็งไงมันจะใช่ไหม
อืม คือกำลังดีนะผมว่ากำลังดี
มันจะเปื่อยมากขึ้นใช่ไหม
เปื่อยก็มัน
อืม
ใช่ไหม
แล้วแต่คนชอบนะบางทีแบบให้มันหนืดๆหน่อย
ใช่ ผู้ลองกินไก่นะ
เอาค่ะหนูเอาค่ะ เอาด้วยค่ะ
อืม ไปได้เลย
แหลมไหม
นัวๆเลยครับนัวๆเลย
ก็นะ
ขอน้ำขอน้ำ
อือ ด้วย
อืมอร่อยมากพอใส่ไก่เข้าไปอร่อยเข้าไปอีก
อืม
ได้
อืมนี่อย่างมากแล้วก็ นุ่ม
นะ
นี่กินกรึบๆเลยกระดูกอ่อน
โอ้ ผ่าน
เนี่ยเราใช่เราต้องกินกับกระดูก
ดี
ไก่เนี่ยต้องไก่แบบนี้ถ้าไก่เนื้อไก่
ไก่ไก่ไก่เลี้ยงอะเนาะมันจะแบบ
ไก่ไทยมันเออไก่
มันจะมันเยอะ
มันไม่ไหวอะใช่ไก่
น่าจะอืมอันนี้อืมต้องไก่บ้านจริงครับต้องต้มแบบนี้
ต้องไก่บ้านเลย ไก่บ้านถึงจะอร่อย
ผ่าน
หา
ดีค่ะ
คนคนจะกินเนี่ยหากินได้ยากนะ
อืม เลยเยี่ยมเลยครับ
เสร็จแล้วเมนูที่หนึ่งเดี๋ยวตามด้วยเมนูที่สอง คั่วเนื้อ
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะทำคั่วเนื้อให้กินคั่วกลิ้งเนื้อ
เมนูที่สอง